อันนี้คือต้นรวยไม่เลิกนะคะ ที่แม่นันปลูกไว้ก็ออกดอกอีกแล้วค่ะ ต้นไม้มงคลที่แม่นันปลูกไว้ออกดอกเยอะเลยนะคะ อันนี้ยังไม่ออกดอก อืมอันนี้ออกดอกค่ะ ลิ้นมังกร หรือว่าหอกพระอินทร์นะคะ ออกดอกค่ะ กำลังงามเลยนะคะ นี่คือต้นลิ้นมังกรที่แม่นันปลูกไว้นะคะ กำลังออกดอกเลยค่ะ ไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศ ดูดซับสารพิษ ลิ้นมังกร กำลังออกดอกสวยเลยค่ะ อันนี้เป็น ว่านงาช้างนะคะ ไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศ ดูดซับสารพิษ กำลังออกดอกเหมือนกันค่ะ ตอนนี้ ยังไม่บาน จะบานตอนเช้าๆนะคะ อันนี้ก็ออกดอกไปแล้วก็ โรยแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นสับปะรดสีนะคะ กำลังออกดอกเหมือนกันค่ะ ไม้มงคล ไม้ประดับ ที่แม่นันปลูกไว้ก็ออกดอกเยอะเลยนะคะ ตะบองเพชรหูกระต่าย หรือตะบองเพชรใบเสมานะคะ ที่แม่นันปลูกไว้ก็ออกดอกแล้วค่ะ ไม้มงคลที่แม่นันปลูกไว้ออกดอกเยอะเลย อันที่ดอกร่วงแล้วก็มี อันนี้ก็จะเป็นผลของเขานะคะ ถ้าสุกแล้วจะเป็นสีแดงๆ รับประทานได้เหมือนแก้วมังกรค่ะ อันนี้ยังไม่สุกนะคะ นี่ค่ะ ออกดอกค่ะ ตะบองเพชรหูกระต่าย หรือตะบองเพชรใบเสมา ออกดอกก็หมายถึงโชคดี เป็นไม้มงคลอีกอย่างหนึ่งนะคะ ไม้มงคลอีกอย่างหนึ่งของแม่นันนะคะ ที่ เอ่อ ออกดอก ก็คือ ต้นนี้นะคะ เฮลิโคเนีย หรือว่าธรรมรักษา หรือก้ามกุ้ง หรือว่าก้ามกั้ง หรือว่าสร้อยกันทรีนะคะ สวยงามมากค่ะ บานทน ตั้งนานแล้วนะคะ ดอกนี้ สวยมากค่ะ ใบจะ อ่า เขียวเขียวลีลีคล้ายๆใบกล้วย แต่จะใบเล็กกว่า นะคะ เหมือนกล้วยป่า เหมือนใบกล้วยป่า แต่เล็กกว่านะคะ คล้ายๆใบกล้วยป่า ไม้มงคลอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่ออกดอก ก็คือต้นธรณีสารค่ะ นี่คือต้นธรณีสารนะคะ หญ้ารกนิดนึง เยอะเลยไม่นิดละค่ะ เยอะมาก หญ้ารกมาก นี่คือต้นธรณีสาร จะมีเป็น พุ่มข้างล่าง แล้วก็จะมีเป็นชั้นอีกข้างบนนะคะ มันจะขึ้นเป็นอย่างนี้ มีลูกด้วยนะคะ อันที่เป็นดอกแล้วก็จะมีลูกด้วย นี่คือดอกค่ะ ดอกของเขา อันนี้เป็นดอกค่ะ ก็จะประมาณนี้ พอดอกแก่ร่วงก็จะมีลูกนะคะ ลูกเล็กๆ อยู่ใต้ใบ เหมือนลูกใต้ใบ ไม้มงคลอีกต้นหนึ่งของแม่นันนะคะ ก็คือต้นโมกค่ะ โมกหม้อนะคะ ออกดอกสีขาวเล็กๆ มีกลิ่นหอมค่ะ หอมมากเลย คือดอกโมกนะคะ หอมมากค่ะ ต้นไม่สูงนะคะ ดอกก็สวยนะคะ หอม หอมค่ะ อันนี้เป็นไม้มงคลของแม่นันที่ยังไม่ออกดอกนะคะ มีออมเงิน ออมทอง ค่ะ ออม ออมทอง อันนี้ออมเงินนะคะ ออมเงิน ออมทอง อันนี้ก็สาวน้อยปะแป้ง อันนี้แม่นัน ไม่ทราบชื่อนะคะ ยังไม่ออกดอก มีเยอะเลย นะคะ ที่แม่นันปลูกไว้ ต้นนี้ก็สวยมากค่ะ ต้นใหญ่มาก มีทั้งออกดอกและยังไม่ออกดอกนะคะ อันนี้แม่นันใส่ถุงไว้ ชำไว้ก่อนค่ะ หัวใจเศรษฐี ไม้มงคล นี่นะคะ สวยๆค่ะ บัวแม่นัน ดอกอยู่ใต้น้ำนะคะ มันก็พัดโบกนะคะ พัดโบก นี่ไม้มงคลที่แม่นันปลูกไว้ชำไว้นะคะ ยังไม่มียังไม่มีดอก ไม่รู้จะมีดอกหรือเปล่า ริบบิ้น นี้แม่นันก็ไม่ทราบชื่อนะคะ ว่ามีดอก หรือจะเป็นดอก นะคะสวยค่ะ สวยมาก